สวัสดีครับ วันนี้เราจะแนะนำร้านแกงใต้ของป้ากับลุงเจ้าที่ผมกินประจำอร่อยมาก ถูกและเยอะและอร่อยครับผมสะอาด นี่ อันนี้เรียกว่าอะไรนะป้า
แกงส้ม
แกงส้ม มันใส่อะไรใบอะไรนะใบมะขามเหรอ
ใบมะขามกับผักบุ้ง
อ่า นี่
ไตปลา
ปลาใส่อันนี้อะไร
อันนี้ต้มปลาสามรส
นี่
แล้วก็คั่วกลิ้ง
หอย ของโปรดผมเลย
แกงหอยหอยใบชะพู
นี่ หลักๆนี่โคกกิ้งเนี่ยอร่อยครับผม ใช่ เดี๋ยวไปดูของผมนี่ เจ้า เดี๋ยวแนะนำก่อนตรง วิ่งมาจากเพชรเกษมขาเข้าอันนั้นกสิกรสาย4เนี่ยเราวิ่งเข้าหนองแขม หันษาอยู่ข้างหน้าเนี่ย จะไป114 116
หลักเมือง
อ๋ออยู่ตรงซุ้มประตูหลังเมืองพอดี เนี่ยอยู่ตรงซุ้มประตูเนี่ย ปุ๊บเนี่ยร้านจะอยู่ติดถนนนี่ดูของผมเนี่ย มีผัก นี่มีผักนี่ น่าทานไหมนี่ ข้าวจุๆน้ำปลาสวยๆ น้ำปลาพริกนี่โอ้โห น้ำปลาพริก มะนาวเป็นชิ้นๆเลยนะ มะนาวพริกกระเทียม หอมแดง สุดยอด ชิมหมูหวานก่อนเลยเนี่ยหมูหวาน น้ำเปล่าฟรีนะไม่คิดตังค์ นี่ดูหอยนี่ หอยตัวใหญ่นี่ หอย ไม่หอยเล็ก อืม อืม เอา อืม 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 เนาะ อร่อย อันนี้แก คนนครมั้ง นครราชสีมาเนาะนครศรีธรรมราช อืม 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 เรากินต้องกินให้หมดอย่าให้เหลือชาวนา ชาวนา ค่าเสียหายเท่าไหร่ครับป้า
55 บาท
น่ะนี่เห็นไหม นี่ ข้าวผม กับข้าว3 อย่างนะ55ไปหากินไม่ได้นะบอกเลย นี่ชี้เป้าแล้วนะอาหารอร่อย นี่55นะนี่55จริงๆนะป้าครับผม ขอบคุณมากครับผมนี่อิ่มอร่อยครับผม55ครับผม นี่มีลูกค้าประจำนั่งทานอยู่เดี๋ยวลองถามพี่เขาดูนะว่าอร่อยแค่ไหนยังไงสวัสดีครับผม ขออนุญาตนะ
ค่ะ
มาทานบ่อยไหมครับผม
ก็ ถ้าผ่านมาก็ทานเลยอะค่ะ
อร่อยใช่ไหมอร่อยใช่ไหมมาประจำนี่อร่อยนะ แล้วชอบทานอะไรบ่อยๆที่ประจำมีไหมหรือทานทุกอย่างเลย
ทุกอย่างที่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพะโล้กับ คั่วกลิ้งหมู
นี่ผมก็ทานคั่วกลิ้งเหมือนกัน <laughs> แต่ก็อร่อยทุกอย่างไงเหมือนกัน
ค่ะ
โอเคงั้นทานต่อเลยครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม